ธรรมสารนารามนามสถาน ถิ่นชื่นบานของหมู่ชนผู้ค้นหา พระสัทธรรมแห่งองค์
น้อมกราบพระอาจารย์ราวี
พระสัมมา สัมพุทธ
ผู้ใหญ่ใจดี
ศาสดา
ทุกคน
ได้พักพิง
ขอบคุณที่เมตตา
อีกนามหนึ่ง
การุณที่เห็นความสำคัญ
เรียกว่า โนนกุดหล่ม
โรงเรียนของหนู
ถิ่นอุดมด้วยธรรม
ขอบคุณคุณคร
มู
ทุกท่าน
ชาติยิ่ง
ที่อบรมสอนสั่งให้ความรู้ให้ความรักเอ็นดูพวกหนูเสมือนลูกคนหนึ่ง
ประพฤติธรรมนำทาง ห่างมลทิน เอาชีวิน น้อมบูชาพุทธาเอ่ย คณะญาติธรรมวัดป่าโนนกุดหล่ม
พวกหนูให้คำมั่นสัญญา
ขอกราบนิมนต์พระภิกษุ
จากนี้จะตั้งใจร่ำเรียน
สามเณร ขอเชิญอุบาสก
ฝึก อ่านฝึกเขียนภาคเพียร
อุบาสิกา สาธุชนคนดีทุกท่าน
เรียนรู้เติบโตเป็นคน
ร่วมงานวันเยี่ยมโนนกุดหล่ม
ดี
ที่วัดป่าโนนกุดหล่ม
มีคุณ ธรรม ในใจ
ตำบลโพนขวาว
ดำรงความเป็นไทยคงไว้ให้ดี
อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ ในระหว่างวันเสาร์ที่สิบสาม
นำเอาวิชา
และวันอาทิตย์ที่
ความรู้ที่มี
สิบสี่กันยาย น
มาพัฒนาบ้านเมืองของเรา
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ ในงานท่านจะได้ร่วมบำเพ็ญบุญบารมี
พวกเราหนูหนู
ด้วยการสมาทานรักษาศีล
และคุณครูขอขอบพระคุณ
ฟังธรรมเจริญเมตตาภาวนา โดยมีกำหนดการดังนี้
รู้สึกเป็นบุญ
วันเสาร์ที่สิบสามกันยาย
ที่ผู้ใหญ่ ให้ความเมตตา
น เวลา สิบนาฬิกา ลงทะเบียน
ชาวบ้านทุกคน
เวลาสิบสามนาฬิกา
ดีใจ
เจริญภาวนา
ร่วมแรงร่วมใจ
เวลา สิบสี่นาฬิกา
ร่วมกัน
ฟังธรรมเทศนาหนึ่งกัน
ช่วยเหลือบากบั่นฝ่าฟันเพื่ออนาค
เวลาสิบห้านาฬิกา ตั้งแถว
ต
เดินทางไปมอบถีวาย
ที่ด ของเรา
หนึ่ง โบสถ์ลานโพพุทธคยาที่บูรณะขึ้นมาใหม่ สอง หอน้ำประปาที่สร้างขึ้นมาใหม่ สาม กุฏิพยาบาลและเครื่องมือทางการแพทย์ สี่ เข้าฟังบรรยายภาพปริศนาธรรมที่โรงมหรสพทางวิญญาณ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เดินจงกรมไปที่สระมะพร้าวนาลิเก ขึ้นลานพระมหาสถูปสารจี ทำวัดเย็น เจริญพระพุทธมนต์ ฟังธรรมตลอดคืน
จะเป็นคนดี
วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายน
กษัตริย์
เวลา แปดนาฬิกา ไหว้พระ
คุณบิด
สมาทานศีล ถวายภัตตาหาร มอบยานพาหนะ รถยนต์หกล้อ ให้โรงเรียนหนองแวงโพนขวาว
พวกเราหนูหนู
ฟังอนุโมทนาคาถา
คุณครู
รับพร
ขอบ
ตั้งแถวใส่บาตร รับประทานอาหาร
รู้สึกเป็น
เวลา สิบสาม นาฬิกา
ผู้ใหญ่
พิธีถวายสักการะสามีจิกรรมพระมหาเถระ ตั้งขบวนแห่ทองคำ
ชาวบ้านทุกคน ดีใจ
รอบสระมะพร้าวนาลิเก
ร่วมแรงร่วมใจ
เจริญพระพุทธมนต์
ร่วมกัน
พิธีหล่อดอกบัวทองคำ
ช่วยเหลือบากบั่นฝ่าฟันเพื่ออนาค
เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
ต
ที่จะได้นำขึ้นประดิษฐาน
ที่ดีของเรา
บนยอดฉัตรวลีพระมหาสถูปสาญจีในโอกาสต่อไป
ช่วยเหลือบากบั่นฝ่าฟันเพื่ออนา
เสร็จพิธี เดินทางกลับ โดยสวัสดิภาพและอิ่มบุญโดยทั่วหน้า
คตที่ ให้บ้านเมืองของเรา
อย่าลืมอย่าพลาด สิบสามถึงสิบสี่ กันยายนนี้ พบกันที่วัดป่าโนนกุดหล่มนะคะ ทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขัน สร้างกุศลร่วมกัน สร้างสรรค์สังคมไทยให้เจริญรุ่งเรือง ฟูเฟื่องเรื่องศีลธรรม นำสู่สันติภาพโลก สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด สอง แปด เก้า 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 เฟซบุ๊ก วัดป่าโนนกุดหล่ม จังหวัดศรีสะเกษ ขออนุโมทนาบุญ และขอขอบพระคุณค่ะ